กลับเข้าสู่คุณพระช่วยเรายังอยู่กับแพทย์แผนไทยอาจารย์คมสันทินกรณอยุธยาเรื่องราวความมหัศจรรย์ของสมุนไพรในครัวเอามาทำเป็นยาได้จะมีอะไรต่อนั้นเชิญรับชมต่อได้เลยครับ
นอกจากสมุนไพรสิ่งที่กินกับแกงคือข้าว
ข้าวคือยา
อันนี้
ข้าวก็คือยา
เพราะเดี๋ยวนี้มันมีข้าวหลายข้าวเยอะมากอาจารย์
มีข้าวอะไรบ้างครับ
อ้าวมีข้าวหอมมะลิ
เออข้าวซ้อมมือ
ข้าวเสาให้ข้าวนู่นข้าวนี่แล้วมีข้าวไรเบอรี่
แล้วแล้ว แล้วกินข้าวหอมมะลิทำไมครับ
เพราะผมกินมันประจำ
กินข้าวก็กินผิดแล้วคุณเท่งเป็นเบาหวานไหมล่ะ
ไม่เป็นครับ
ไม่เป็นกินไปดิหรือพ่อแม่ปู่ย่าตายายเป็นเบาหวานไหมล่ะ
เป็นครับ
เพราะมันมีน้ำตาลเยอะกินทำไมครับ
เอาอีกแล้ว
อ่ะ คุณเท่งคุณพานสมัยเด็กๆมีไหม
ไม่มีอ่ะ
ไม่มี
นี่มันข้าวใหม่ถูกไหม
ครับ
น้ำตาลเยอะสมัยเราเด็กๆเรากินข้าวอะไร
ไม่รู้ผมจำไม่ได้นะ
ข้าวสารเก่าข้าวเสาให้ถูกเปล่า
อ๋อเหรอ
อ๋อ
น้ำตาลน้อยไหม
อ๋อ
น้อยกว่า
ครับ
อาจารย์ไปพูดอย่างนี้ข้าวหอมมะลิเขาจะ
อาจารย์พูดในหลักวิชาการแพทย์แผนไทย
มันคือเรื่องจริง
อาจารย์แล้วพวกข้าวอะไรที่คุณเท่งบอกไรเบอรี่อะไรพวกนี้อาจารย์
กินไปทำไมอ่ะ
ฮะ
เอาเขา
<laughs> ให้มัน
เขาบอกเขาบอกกินข้าวไรเบอรี่มันดีไง
มันดีไงเขาบอกมันดีต่อสุขภาพ
เอา หมอไทยบอกเอามันดีจริงฉันไม่เถียงเธอ
อ่า
อืม
แต่มันร้อนแล้วหน้านี้หน้าอะไร
นี่หน้าร้อน
มันกินไม่ถูกหน้ามัน
ก็ถ้าพูดอย่างนี้อาจารย์พูดอย่างนี้ก็แสดงว่าข้าวไรเบอรี่อ่ะควรจะกินหน้าหนาว
เออหรือคนแก่คนมีอายุ จะหนาวในหนาวง่ายกินไปดิ วันวันล่อทำงานแต่ในห้องผิดธรรมชาติรู้จักไหมห้องผิดธรรมชาติอ่ะ
อ๋อ ห้องแอร์
เออ
มันเย็นยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม
อยู่ในหน้าหนาวตลอดเวลาก็กินเข้าไปดิ
ต้องกินอ๋อ
แต่ถ้าเผื่ออากาศร้อนกินไม่ได้นะมันยิ่งร้อน
อืม
ไอ้เรื่องกินเขาก็เหมือนกัน
อืม
ให้กินเมื่อหิว ไม่หิวอย่ากินนี่กฎข้อที่หนึ่ง
เออ
หิวแล้วก็กิน
อย่าไปหิวตามนาฬิกาบนข้างฝา
อืม
ให้หิวตามท้องตัวเองหิว
อืม
และเวลาหิวก็ไม่ต้องไปชวนคนอื่นเขากินเอาโรคไปให้เขา
อืม
ทำไมเอาโรคไปให้เขาก็เขายังย่อยอยู่ก็ถึงไม่หิวแล้วไปกินทำไม
อ
อืม
แล้วเวลากินเขามีเวลากินอีก
ืม
อ่า
ถ้าเผื่อเห็นลายมือจนตะวันมันขึ้นมาตะวันโด่ง
อ่า
ให้กินเปรี้ยวๆออกร้อนต้มยำต้มข่าต้มส้มแกงส้ม
อืม
ให้กินเปรี้ยวๆออกร้อน
ดีต่อร่างกาย
อืม
แต่พอตะวันมันโด่งโด่งไปอีกมันตรงหัว
ถึงเที่ยงน่ะ
ให้กินอาหารรสไม่จัดเพราะมันร้อน
อืม
ถ้าเผื่อตะวันมันเลยหัวไปเนี่ย
อืม อ่า
ก่อนจะตกดินเนี่ย
อ่า
ให้กินรสร้อนรสเผ็ด กินน้ำพริกกินอาหารไทยเนี่ยส่วนใหญ่เขากินกันมื้อเย็นอาหารไทยรสมันจัด
อืม โอ
อืมมื้อเย็น
้
แต่จะกินมื้ออื่นก็ได้แต่กินมื้อเที่ยงก็อย่าให้รสมันจัด
อืม
แกงจืดๆหรือเปล่า
จืด
อืม
บ้านคุณพันจืดบ้านคุณเท่งจืดป่ะ
จืด
ฮะ ไม่ใส่น้ำปลาไม่ใส่อะไรเลยเหรอ
มันก็มันก็มีรสชาติอะมันก็มีรสชาติแต่เพียง
อ๋อมีรสชาติมีรสชาติบ้างอาจารย์
เอาแล้วมันจืดไหม
แค่มัน มันคงไม่จืดหรอก
เอาแล้วเรียกต้มจืดทำไม
ก็ไม่รู้เขาเรียกกันมาอย่างนั้นน่ะ
ไม่มีพริก
คุณเท่งไม่รู้เหรอว่าจืดไม่ได้แปลว่าจืด
จืด
จืดแปลว่าน้อย
อ๋อคำไทยจืดแปลว่าน้อย
รสชาติน้อย
เออรสชาติมันน้อย
จืด
เขาก็จะเรียกว่าจืดเอาอย่างนี้เวลาเรากินน้ำจืดป่ะ
อืม จืด เหมือนผมเหมือนผมผิดอะ ผิดทุกคำผิดตั้งแต่เกิดแหละ
เออ
น้ำมันก็ต้องจืดแต่ถ้าน้ำไม่จืดอาจจะอาขอโทษอาจจะเป็น น้ำผลไม้น้ำอัดลม
อ่า
เอางี้ น้ำฝน กับน้ำที่เราไปซื้อมาตามร้านสะดวกซื้อ
ครับ
สองอันนี้รสเหมือนกันไหม
ก็ไม่เคยตักมาสองแก้วแล้วลองทีเลยนะ
เอากลับบ้านไปลองเลยอย่างนี้
เออ
น้ำก็ไม่จืด แต่มันมีรสน้อยเขาถึงเรียกน้ำจืด
แสดงว่าอาจารย์เป็นคนลิ้นดีมาก
ทำไมครับ
ก็สามารถลิ้มรสน้ำจืดรู้ได้ว่ามันมันไม่จืด
หมอไทยต้องลิ้นดี เพราะเราจะเอาทุกสิ่งมาทำเป็นยาได้ด้วยวิธีนี้ครับ นี่ หมอไทยก็ทำอย่างนี้ถ้าเผื่อไม่รู้ว่านี่คือกระชายนะเขาจะทำอย่างนี้ก่อนบี้มัน ออกร้อนๆเว้ย
อืม
เขารู้แล้วแค่ดม
อ๋อ
ดมเสร็จ
เข้าปาก
กิน
อม
อม
อมเสร็จไม่ชัวร์เว้ยกูดูด
อืม
เสร็จแล้วก็เคี้ยวแล้วก็กลืนเขาจะรู้เลยไอ้เนี่ยมีสรรพคุณอะไร
โอ
อ๋อต้องทดลองแบบนี้
้
ในการแพทย์แผนไทยหมอไทยมันก็คือแลบเคลื่อนที่มันเป็นอย่างนั้น
เพราะอาจารย์ยุคผมเนี่ยไม่มีนมจะซื้อซื้อให้ลูกกิน ผมเนี่ยเติบโตมาจากน้ำข้าวนะ
เอา
น้ำข้าวกับ
อาจารย์ด้วยอาจารย์ก็ชื่อว่าคุณพันธุ์ด้วย
ทานครับ
น้ำข้าวทั้งนั้นบดกับกล้วยน้ำว้า
เออ
กินแล้วโตไวแข็งแรงแล้วเราโง่กันไหม
อืม
ฉลาด
มันก็ฉลาดได้ถูกไหมเล่าไม่เห็นโง่เลยเอา
เอ้ามัน ผมคิด ผมผมคิดว่ามันคือวิตามินน่ะ
เอาก็มันคือวิตามินจริงๆอะ
ใช่เพราะว่ามันเป็นการเคี่ยวข้าวอ่ะเคี่ยวจนแบบ
หัวอาหารมันอยู่ในนั้นไหม
อืม
ทั้งหมดเลยอาจารย์
หัวอาหารมันอยู่ในน้ำข้าวว่า แล้วสมัยก่อนนะเขาเอาน้ำข้าวมาทำเป็นยานะ เขามีวิธีนะ ถ้าเผื่อเอาน้ำข้าวไปผสมกับน้ำอ้อย กินแล้วแรงมา
น้ำอ้อยกับน้ำข้าวนะอาจารย์
โอ้โหอร่อยมากอร่อยสุดๆน้ำข้าวส่วนหนึ่ง
อ่าฮะ
น้ำอ้อยอีกส่วนหนึ่งเทรวมกันเข้าไปทั้งมันทั้งหอมทั้งหวานน้ำข้าวไปผสมกับน้ำขิง
อือฮึ
เป็นยาแก้ท้องอืด
เออ
อ๋อแก้ท้องอืดทำข้าวกับน้ำขิง
อ้าว น้ำซาวข้าวไปผสมกับน้ำปูนใส
เออ
แก้กรดไหลย้อน
โอ้น้ำข้าวกับน้ำปูนใส
ล้างหน้าด้วยน้ำซาวข้าวหน้าจะผ่อง
อืม
เหรอ
น้ำซาวข้าวไปผสมกับเกลือใช้ล้างผัก
อ๋อล้างผัก
เอาน้ำซาวข้าวผสมน้ำมะกรูดมันยาปลูกผม
โหจานนี้พูดถึงแค่น้ำซาวข้าวประโยชน์บานเลยเนี่ย
เยอะเลยเนาะ
นี่นี่อยู่ในครัวทั้งนั้นนะป่ะ
เออ
ก็ถึงต้องมาพูดกันเรื่องรื้อครัวนี่ไง
นี่น้ำซาวข้าวทุกวันนี่ทุกวันนี่คือเราทิ้งกันนะเออ
เราทิ้งของดี และเราทิ้งกันมาตั้งนานแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยมันคือยารักษา โรค
อ่ะนี่เป็นแค่แบบยังไม่ครบอาหารบ้านเราเลยนะ
ครับ
ยัง
ยังเหลืออีกบานเลยนะ
โอ้
เหลืออีกบานเบอร์
เนาะ วันนี้อย่างที่อาจารย์บอกครับอาหารเป็นยาแกงหม้อหนึ่งก็เท่ากับยาหม้อหนึ่งแล้วฮะ
อ่า
ครับ
แล้วก็น้ำข้าวน้ำซาวข้าวมีประโยชน์ทั้งนั้นอยู่ในครัวบ้านเรานะฮะ
อืม
อืม
ก็เป็นเรื่องที่ทุกคนควรรู้แล้วก็หันมาสนใจเพราะเรื่องสุขภาพถ้าไม่เจ็บป่วยก็ถือว่าเป็นความโชคดีไปนะฮะ
ครับผม
วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์หมอคมสันนะครับขอบคุณนะครับอาจารย์คร
ขอบพระคุณครับ ขอบัพระคุณครับขอบคุณครับ
บ
อ่ะพูดถึงเมืองไทยพูดถึงคนไทย
ครับ
ผมว่าชาวต่างชาติบางทีนึกอิจฉาคนไทยเพราะวันหยุดเยอะมาก
อืม วันหยุดเยอะแล้วก็ทุกเทศกาลมีแต่การรื่นเริงสนุกสนาน
อ่า
เอ
และแน่นอนที่ว่าจังหวะของคนไทยที่ชอบมากคืออยู่กันมานานมากเลย
อ อยู่ในใจเสมอ
สามช่า
เออ
เอออะไรสามช่ายังไงก็ต้นต้นลุกเต้น
เนาะ ก็ครื้นเครงกันคลายเครียดกันมีความสุขกันไปด้วย
คืน ครับ
ลูกเด็กเล็กแดงลุงป้านะอาสนุกกันได้หมด
ใช่แล้ว
อ่ะวันนี้เรามีอยู่บทเพลงนะฮะคนไทยหัวใจสามช่า
อ้าวขับร้องโดยน้องตูลูและก็น้องเอ
ครับผม
เป็นภาพบรรยากาศของคอนเสิร์ตคุณพระช่วยสำแดงสดถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยครับ
ครับ
เสียงเพลงโป๊ะตึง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 ฟังครั้งใดแล้วใจเด้งดึงโป๊ะตึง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 
เสียงกลองโป๊ะตึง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 หัวใจของเราให้มันในเต้นไปตามเสียงเพลง
ยินเสียงกลองเพลงจังหวะมันมันช่วยปลุกเราคืนวันให้ตัวเรานั้นกระฉับกระเฉงเป็นเสียงกลองของงานบวชคนกันเองให้มาช่วยร้องเพลงให้คนรำเก่งมาแห่กัน
พวกผมไฟขึ้นบ้านใหม่งานบุญงานฉลองเพิ่มทุนงานในกองนุนไม่พลาดสักงานรอบกองไฟรถผ้าป่ายันกรมทหารเสียงกองกึกนุกนานเป็นเสียงของกลองสามชา
เสียงเพลงโป๊ะตึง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 ฟังครั้งใดแล้วใจเด้งดึงโป๊ะตึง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 ตึ
เสียงกลองโป๊ะตึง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 ดึงหัวใจของเราให้มันได้เต้นไปตามเสียงเพลง
เทศกาลงานปีใหม่ประเพณีงานออกร้านประจำปีเพลงทำนองนี้ที่คอยขับขาน
เหนือใต้กลางตะวันออกอีสานเต้นจังหวะเดียวกันใครไหนเดินผ่านก็อดไม่ไหว
ทั้งหน้าอาและลูกเด็กเล็กแดงและก็ไม่รู้เรี่ยวแรงคึกคักแข่งขันกันมาจากไหน
หน้าเวทีมีแรงเท่าไรใส่ไปสนุกกันแบบคนไทยที่มีหัวใจสามชาติ
พี่น้องเอ่ยพอกลองมาส่งข้ามันกษัตริย์
ยิ่งเพลงสนุกเต้นกันสนั่นขยับขยโยกโยกกันเป็นพรวน
บางไรรำทาไรกระดูกแอนตัวยั่วยวนทำคนกระดกโบกมือชักชวน
ใครมีท่าใหม่เต้นไปด้วยกัน
ผู้สาวเอ่ยมาออกสเต็ปเต้นกันสักหน่อย
ออกสเต็ปให้มันอร่อยขยับขยับเข้ามาใกล้กัน
อย่าเกินอายพี่ขอโอกาสจากเธอสักวัน
ขอโคบเธอหน่อยผูกความสัมพันธ์
อย่ารังเกียจกันนะน้องเนื้อนวล
ตึงโปะตึงตึงตะดึงตึงตึงโปะตึงตึงตะดึงตึงตึงโปะตึงตึงตะดึงตึงตึง ตึงตึงโปะตึงตึงตะดึงตึงตึงโปะตึงตึงตะดึงตึงตึงอ่ะโปะตึงตึงตะดึงตึงตึง
เทศกาลงานปีใหม่ประเพณีงานออกร้านประจำปีเพลงทำนองนี้ที่คอยขับขาน
เหนือใต้กลางตะวันออกอีสานเต้นจังหวะเดียวกันใครไหนเดินผ่านก็อดไม่ไหว
ทั้งหน้าอาและลูกเด็กเล็กแดงแล้วก็ไม่รู้เรี่ยวแรงคึกคักแข่งขันกันมาจากไหน
หน้าเวทีมีแรงเท่าไรใส่ไปสนุกกันแบบคนไทยที่มีหัวใจสามชาติ
เสียงเพลงโป๊ะตึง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 ฟังครั้งใดแล้วใจเด้งดึงโป๊ะตึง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 
เสียงกลองโป๊ะตึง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 ดึงหัวใจของเราให้มันให้เต้นไปตามเสียงเพลง
เสียงเพลงโป๊ะตึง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 ฟังครั้งใดแล้วใจเด้งดึงโป๊ะตึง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 
เสียงกลองโป๊ะตึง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 ดึงหัวใจของเราให้มันให้เต้นไปตามเสียงตึงโป๊ะตึงตึงตะดึงตึงตึงโป๊ะตึงตึงตะดึงตึงตึงโป๊ะตึงตึงตะดึงตึงตึง
อ้าวนี่แหละนะ คนไทย
ชีวิตคนไทย
จะทุกข์จะสุขจะไงยังไงก็ต้องมีความสุขไว้ก่อน
ใช
นะฮะเราจะผ่านพ้นกันไปได้ต้องให้กำลังใจกัน
่ ครับผมมันคือวิถีชีวิตของความเป็นคนไทยครับ
ครับผม
อ่ะวันนี้คุณพระช่วยหมดเวลาแล้วครับผมนะอาทิตย์หน้าค่อยว่ากันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ